ต่อไปคือระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ กระดูกเนี่ยมีปัญหาเยอะเลย คล้ายๆกับในวัยทองนั่นแหละมันก็เป็นอะไรที่ continue มาจากวัยทองเนาะก็คือภาวะกระดูกพรุนกระดูกพรุนทำให้มวลกระดูกลดลงนะเพราะฉะนั้นเสี่ยงต่อการหกล้มและกระดูกจะหักนะนอกจากนี้กระดูกที่หมอนรองกระดูกที่มันบางลงทำให้ผู้สูงอายุตัวเตี้ยลง นะถ้าเราเจอปู่ย่าตายายแต่ละปีเราสังเกตเลยเขาจะตัวเตี้ยลงเตี้ยลงเพราะว่าหมอนรองกระดูกมันเสื่อม หมอนรองกระดูกก็คือบริเวณที่ยึดกระดูกไขสันหลังแต่ละข้อแต่ละข้อเอาไว้เมื่อมันเสื่อมกระดูกไขสันหลังมันยุบตัวลงมาทำให้คนนั้นตัวเตี้ยลงนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของน้ำไขข้อ นะเวลาเราเดินเนี่ยค่ะข้อต่างๆที่มันหมุนได้เนี่ยมันไม่มีเสียงนะ มันไม่มีเสียงเพราะว่ามันมีน้ำคอยหล่อเลี้ยงอยู่ นึกถึงข้อเข่ามันจะเป็น2กระดูก2อันประกบกัน ถ้าเกิดว่ามันมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ข้อมันจะลอยๆเหมือนอะไรลอยๆอยู่ในน้ำอ่ะเพราะฉะนั้นมันสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระไม่มีการกระทบกระแทกไม่รู้สึกเจ็บแต่เมื่อไหร่น้ำไขข้อมันลดลงกระดูก2ชิ้นมันจะมาแปะกัน แล้วเวลาเดินมันก็เป็นกระดูกเสียดสีกันไปมานะเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุที่มีปัญหาน้ำไขข้อน้อยเนี่ย หรือน้ำไขข้อเสื่อมเวลาเดินจะเจ็บแสบรู้สึกแป๊บแป๊บแป๊บได้ยินเสียงกรอบกรอบแกรบแกรบเพราะว่าเป็นกระดูกที่มันเสียดสีกันแล้วก็จะนำไปสู่ภาวะอักเสบได้ข้อเข่าบวม ทุพพลภาพต้องนั่งรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นปัญหาอีกมากมาย นะ แล้วก็บางคนมีปัญหาข้อเสื่อมในข้อใหญ่ๆข้อ เข่าข้อสะโพกกระดูกสันหลังนะก็จะมีความเสี่ยงในการหกล้มถ้าเกิดสะโพกหัก เวลาหกล้มแล้วถ้าเอาก้นลงเนี่ยสะโพกหัก สะโพกหักเนี่ยต่อไม่ได้ต่อไม่ติดจะต้อง สุดท้ายจะต้องได้นั่งรถเข็นจะเดินไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าผู้สูงอายุหกล้ม ก็คือต้องแนะนำอ่ะ1อย่าเอาหัวลง2อย่าเอาก้นลงให้เอาแขนเอาขาลงมันยังพอจะซ่อมได้แต่ถ้าเอาก้นลงเอาหัวลงเนี่ยยากแล้ว จะนำมาซึ่งภาวะทุพพลภาพได้ง่ายนะคะ โอเคทีนี้อันเมื่อกี้กระดูกเนาะต่อไปกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมันก็ช่วย support กระดูกทีนี้ผู้สูงอายุเนี่ยมวลกล้ามเนื้อเขาจะมีน้อย แรงของกล้ามเนื้อก็น้อยนะกล้ามเนื้อบางคนมีชั้นไขมันเข้าไปแทรกอีกทำให้การยืดหดของกล้ามเนื้อมันน้อยกว่าปกติดังนั้นผู้สูงอายุเวลาเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยมันจะดูเชื่องช้าเพราะว่ามันแรงของกล้ามเนื้อมันน้อยนะคะ วิธีการแก้ไขปัญหาทำยังไงถ้าเป็นกระดูกแล้วก็เน้นเรื่องการส่งเสริมความแข็งแรงของกระดูกนะก็คือเสริมแคลเซียมแล้วก็เน้นการป้องกันอุบัติเหตุจากภาวะกระดูกพรุนนะลดความเสี่ยงของการเกิดกระดูกพรุนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะเห็นเนาะว่าเสริมอะไรเสริมแคลเซียมเสริมวิตามินดีเพื่อช่วยกระตุ้นการสร้างแคลเซียมนะลดความเสี่ยงของอุบัติเหตุเพราะฉะนั้น เดินเหินอะไรให้มันมีไม้เท้าให้มันมีที่จับทางเดินสว่างไสวไม่มีสิ่งของระเกะระกะช่วยลดอุบัติเหตุได้หรือว่าลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะกระดูกเสื่อมเช่นปัจจัยเสี่ยงทั้งหลายเช่นสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นปัจจัยเสี่ยงของกระดูกพรุนให้งดนะน้ำหนักตัวที่อ้วนเกินไปทำให้เกิดแรงกดต่อข้อเข่ามากก็พยายามลดน้ำหนักแบบนี้คือลดความเสี่ยงเนาะ สำหรับกล้ามเนื้อที่มันมีแรงน้อยก็ต้องแนะนำผู้สูงอายุอย่าใช้กล้ามเนื้อให้มันโอเวอร์คือใช้ให้มันเหมาะสมกับสภาพของตัวเองอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าสมัยหนุ่มๆเคยเป็นคนแบบทำสวนเองตัดหญ้าเองตัดแต่งต้นไม้เองพออายุ 70-80 จะให้ไปปีนต้นไม้ตัดแต่งถือขวานไปฟันๆอย่างนี้จะไหวไหม ไม่น่าไหวเพราะว่าแรงในการ control กล้ามเนื้อมันน้อยละ เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้มันจะเสี่ยงต่ออุบัติเหตุเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ใช้งานร่างกายเนี่ยก็ตามความสามารถของตัวเองนะแล้วก็เสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วยการออกกำลังกายเบาๆที่แบบเป็นการออกกำลังกายเขาเรียกว่าเป็น low impact ก็คือที่มีแรงกระแทกน้อยๆไม่มีแรงกระแทกลงไปที่ข้อเข่านะคะ เล่นบาสเนี่ยไม่ใช่เพราะว่า กระแทกกระโดดเชือกเนี่ยไม่ใช่แต่ให้ใช้การเดินการว่ายน้ำการเล่นโยคะนะเพื่อส่งเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีการปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังนะถ้ากินยาแล้ว7วันไม่หายเนี่ยแนะนำว่าไปพบแพทย์ไปดูว่ามันมีปัญหาอะไรแอบซ่อนอยู่ที่สาหัสก็ไปแก้ไขนะคะ อันที่8คือระบบผิวหนังแล้วก็ผมอันนี้จะเห็นว่าเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเนาะ ดูคนนี้ก่อนนะสังเกตเห็นชัดๆคืออะไร ดูจากผมมาเลย ผมบางหนึ่งผมอาจจะบางลงมีผมขาวดูผิวหนังเนี่ยมีเห็นรอยริ้วรอยเหี่ยวย่นชัดเจนนะดู ชั้นผิวหนังเหมือนมันจะบางลงด้วยริมฝีปากก็บางนะทุกอย่างดูบางๆไปหมดแล้วก็เห็นริ้วรอยชัดเจนแล้วก็มีฝ้ากระจุดด่างดำอยู่บนผิวหน้าเหล่านี้คือการเปลี่ยนแปลงที่เราสังเกตได้ชัดนะด้วยตนเองแล้วมันก็มีสาเหตุดังนี้นะคะ อันที่หนึ่งคือ เกิดจากการที่เซลล์สร้างเม็ดสีเมลาโนไซต์ลดลงเซลล์เนี่ยมันจะอยู่ในรูขุมขนอยู่ในเส้นผมอยู่ในชั้นผิวหนัง การสร้างเม็ดสีตัวนี้มันทำให้เกิดสีดำ นะเพราะฉะนั้นถ้า เซลล์ขนหรือว่าเซลล์ผมเนี่ยมีเม็ดสีตัวนี้ลดลงผมก็จะหงอกนะ และถ้าเกิดการกระจายของเซลล์ตัวนี้บนผิวหนังเนี่ยมันกระจายตัวไม่สม่ำเสมอมันก็จะไปดำอยู่บางจุดเกิดจุดด่างดำกระแบบเป็นจุดเป็นจุดกระเนี่ยในบางจุดของผิวนะเขาเรียกว่าผิวหนังตกกระหรือมีฝ้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือเกิดจากการกระจายตัวของเม็ดสีเมลาโนไซต์ที่มันไม่สม่ำเสมอบนผิวหนัง อันนี้ก็พบอันดับที่1เนาะ ต่อไป ผิวหนังที่หนังกำพร้า จะเห็นว่า มีปัญหาก็คือต่อมไขมันน้อย ดังนั้นผิวจะแห้ง นะคะผิวแห้งผิวหยาบกระด้างนะ อยู่ในช่วงอากาศหนาวๆยิ่งแห้งไปใหญ่มีอาการคันตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นอันนี้มาจากการที่ต่อมไขมันในชั้นหนังกำพร้าเนี่ยทำงานลดลง นะ แล้วก็ชั้นหนังกำพร้ามีขนาดบางนะคะการซ่อมแซม แผลที่ผิวหนังเกิดขึ้นช้านะเพราะว่าชั้นหนังมันบางนะชั้นนี้มีความสำคัญหลายอย่างนอกจากช่วยซ่อมแซมผิวหนังแล้วยังช่วยในการสร้างเป็นชั้นที่มีการสังเคราะห์วิตามินดีด้วยเวลาเราไปออกแดดแล้วเราได้รับวิตามินเนี่ย แสงแดดเนี่ยช่วยสังเคราะห์วิตามินอยู่ในผิวหนังนะเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นที่ชั้นนี้ถ้าชั้นหนังกำพร้าบางการสร้างวิตามินก็จะลดลงนะแล้วก็ที่ชั้นนี้ยังมีอีกเซลล์หนึ่งชื่อเซลล์แลงเกอร์ฮานช่วยในระบบภูมิคุ้มกันที่ผิวหนังป้องกันการติดเชื้อที่ผิวหนังดังนั้นใครมีชั้นหนังกำพร้าบางจะติดเชื้อที่ผิวหนังได้ง่ายนะดังนั้นถ้าเกิดผู้สูงอายุแบบว่าคันเกาอยู่นั่นแหละชั้นหนังกำพร้ามันก็จะบางลงบางลงก็ยิ่ง ส่งเสริมให้เชื้อโรคเข้ามาได้ง่ายถูกไหมแถมมีเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันที่น้อยก็ทำให้ติดเชื้อได้ง่ายเพราะฉะนั้นจะเห็นผู้สูงอายุเนี่ยเป็นแผลที่ผิวหนังบ่อยครั้งมากๆนะจากปัญหา2อันนี้นะคะก็คือ ไขมันน้อยผิวแห้งรู้สึกคันเกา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 เสร็จปุ๊บชั้นหนังกำพร้าบางลงแผลก็หายช้าภูมิคุ้มกันก็ลดลงด้วยนะจากเซลล์ที่มีน้อย นะต่อไปชั้นหนังแท้ชั้นหนังแท้ก็บางลงนะคะจากมีเส้นใยคอลลาเจนลดลงนะ เส้นใยคอลลาเจนของวัยหนุ่มสาวมันจะหนาๆฟูๆสานกันเป็นร่างแหชัดเจนทำให้ผิวหนังเราเนี่ยดูเต่งตึงแต่ผู้สูงอายุเนี่ยชั้นเนี่ยมันจะฟีบลงมากนะดังนั้นผิวหนังก็จะเหี่ยวย่นเนาะ ต่อมเหงื่อแล้วมีปัญหาไหม ต่อมเหงื่อมีประโยชน์ยังไงต่อมเหงื่อมีประโยชน์ในการช่วยระบายความร้อนเวลาเราอยู่ในที่ที่อากาศร้อนๆเนี่ยเราจะเหงื่อแตกเนาะ ออกแดดเราเหงื่อแตกอันนี้ แปลว่าร่างกายเราตอบสนองดีร่างกายเราช่วยระบายความร้อนได้ดี แต่ผู้สูงอายุเนี่ยเวลาอยู่กลางแดดเขาจะแทบไม่มีเหงื่อเพราะว่าต่อมเหงื่อเขาทำงานน้อย แปลว่าร่างกายเขาจะระอุไปด้วยความร้อนนะถ้าเขากินน้ำชดเชยไม่เพียงพอหรือว่าเขาไม่ได้เข้าร่มเนี่ยจะเกิดอาการ heat stroke ก็คือเป็นลมแดด นะดังนั้นอันนี้ต้องระวังมากๆเวลาพาผู้สูงอายุไปเดินกลางแดดต้องระวังต้องหาร่มให้กางนะหรือว่าให้ต้องจิบน้ำบ่อยๆตลอดเวลาเพื่อป้องกันภาวะ heat stroke เนื่องจากร่างกายเขาระบายความร้อนออกมาทางต่อมเหงื่อได้น้อยนะคะ สำหรับชั้นผิวหนังมีอะไรอีกมีเลือดมาไหลเวียนเลี้ยงอยู่ข้างล่างเลือดที่ไหลเวียนเนี่ยมันก็จะไหลเวียนเอาออกซิเจนเอาสารอาหารมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอฉะนั้นเมื่อเกิดแผล เป็นวัยรุ่นแผลเนี่ยจะหายไวไม่กี่วันแผลมีดบาดแป๊บเดียวหายวันสองวันสมานเรียบร้อย3วันเต็มที่เนาะสำหรับผู้สูงอายุอาจใช้เวลาเป็นสัปดาห์ยิ่งถ้าเป็นแผลเรื้อรังนะมีการติดเชื้อยิ่งสมานยากเพราะฉะนั้น การหายของแผลในผู้สูงอายุก็เกิดขึ้นช้านะ แล้วก็เลือดที่ไหลเวียนตรงนี้ค่ะจะมีบทบาทในการควบคุมอุณหภูมิร่างกายด้วยเนาะฉะนั้นการไหลเวียนเลือดที่มาน้อยทำให้ร่างกายเขาอยู่ในภาวะเย็นเกินไปร้อนเกินไปได้ง่ายนะคะ สำหรับผมก็จะเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีผมบางผมที่ร่วงไปแล้วไม่ค่อยกลับมางอกใหม่เพราะว่าเซลล์รากผม มันฝ่อ มันฟีบลงทำให้การอัตราการงอกใหม่เนี่ยเกิดขึ้นน้อย สุดท้ายก็คือผมบางขนบางนะคะ แล้วก็ อันสุดท้ายนะชั้นสุดท้ายเนี่ยก็คือชั้นไขมันสีเหลืองๆตรงนี้นะคะ ไขมันตรงนี้มีบทบาทอะไรมีบทบาทในการเป็นปกป้องร่างกายต่ออุณหภูมิเย็นๆ เป็นฉนวนเอาไว้เป็นฉนวนความร้อนไม่ให้ อากาศเย็นภายนอกเนี่ยมันกระทบกระเทือน ร่างกายเราเพราะร่างกายเรา37องศาเนาะ ที่มันปกป้องได้เพราะว่ามีชั้นไขมันแต่ว่าชั้นไขมันในผู้สูงอายุเนี่ยจะมีขนาดบางมากๆดังนั้นเขาจะทนต่ออากาศเย็นๆไม่ค่อยได้นะจะสังเกตเลยผู้สูงอายุเนี่ยจะขี้หนาวนะคะ เจออากาศเย็นนิดหน่อยปุ๊บจะบ่นว่าหนาวแล้วทั้งๆที่พวกเราอาจจะยังไม่รู้สึกนะอันนี้มาจากชั้นไขมันที่มันบางนะ ฉะนั้นเราเห็นแล้วว่าปัญหาเนี่ยมาจากผิวหนังที่บางต่อมเหงื่อที่น้อยต่อมไขมันที่น้อยเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายเพราะฉะนั้นเราจะดูแลยังไงอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของผิวแห้งผิวบางเนี่ยก็แนะนำว่า พยายามอย่าอาบน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นเพราะมันยิ่งทำให้มันชะเอาไขมัน ที่ผิวหนังออกไปนะ แล้วก็ มันทำให้สู่อากาศ ผิวแห้งนะเพราะฉะนั้นพยายามอย่าอาบน้ำร้อนน้ำอุ่นแล้วก็สบู่ที่ใช้ต้องเป็นสบู่ที่อ่อนๆถ้าสบู่ที่มันโฆษณาว่าชำระไขมันได้ 100% อย่างนี้แปลว่ามันสบู่มันแรงเกินไปสำหรับผิวเขาให้ใช้สบู่เด็กสบู่อ่อนๆนะคะอาบน้ำเสร็จทาโลชั่นเพื่อปกป้องให้ผิวเราชุ่มชื้น แล้วถ้าปากแห้งนะก็ต้องทาลิปมันนะบ่อยๆเพื่อไม่ให้ผิวหนังมัน ลอกแตกเป็นแผลนะคะ แล้วก็การเช็ดเนื้อเช็ดตัวก็ให้เช็ดแบบเบาๆเพราะถ้าถูแรงเกินไปอาจจะเกิดแผลได้แล้วระวังว่าแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันหายช้าอยู่แล้วดังนั้นเราพยายามป้องกันไม่ให้เกิดบาดแผลจะดีที่สุดนะคะ ทีนี้ระบบที่9คือระบบทางเดินปัสสาวะนะระบบนี้มีอวัยวะที่สำคัญอยู่2ที่ก็คือไต กับกระเพาะปัสสาวะ ไตมีหน้าที่อะไรไตมีหน้าที่กรองของเสีย ของเสียมาจากไหนของเสียก็มาจากระบบต่างๆของร่างกายระบบย่อยอาหารของร่างกายกินโปรตีนเข้าไปก็เกิดของเสียนะกินยาเข้าไปยาถูกเปลี่ยนแปลงปุ๊บก็เกิดเป็นสารพิษแล้วก็ต้องกำจัดออกเพราะฉะนั้นการกำจัดออกทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่ไต ถ้าไตทำงานไม่ได้ทำงานได้น้อยอัตราการกำจัดของเสียก็เกิดขึ้นน้อยดังนั้นของเสียสารพิษเหล่านี้จะสะสมอยู่ในร่างกายเข้าใจไหมคะ ฉะนั้นผู้สูงอายุเนี่ยจะมีปัญหาเนาะ ว่าเสี่ยงต่อการเกิดพิษสะสมเพราะว่าไตมันทำงานได้น้อยลง นะ อันอวัยวะที่2ก็คือกระเพาะปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะตามภาพก็คือก้อนสีชมพูตรงนี้นะคะ ก็จะมีน้ำปัสสาวะเนี่ยมา สะสมอยู่ นะเมื่อมันกระเพาะปัสสาวะเต็มมันก็ส่งสัญญาณไปที่สมองว่าเราปวดฉี่ มันส่งสัญญาณไปก็ต่อเมื่อกระเพาะปัสสาวะเต็ม แต่ว่าเราจะ ยังไม่ฉี่ราดตราบใดที่เรายังไปไม่ถึงห้องน้ำใช่ไหม เรารู้สึกปวดก็จริงเราก็ต้องพาตัวเองไปที่ห้องน้ำ ที่เรายังไม่ฉี่ราดเพราะว่าตรงนี้จะมีหูรูดอยู่ มันคอยบีบเอาไว้ปิดมิดเลยไม่ให้น้ำปัสสาวะมันเล็ดออกมาเมื่อเราไปถึงห้องน้ำเรานั่งเสร็จปุ๊บมันถึงค่อยปล่อยคลายหูรูดตรงนี้คลายตัว แต่ว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะมีปัญหาการควบคุมปัสสาวะเนี่ยค่อนข้างยากนะปัญหาที่เขาพบอันที่หนึ่งคือปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน เพราะอะไร จริงๆแล้วเนี่ยน้ำปัสสาวะมาจากไหนมันก็มาจากเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายนั่นแหละเวลามันไหลไปถึงไตมันก็เกิดการกรองที่ไตนะของเสียทั้งหลายก็ออกไปกับ น้ำเลือดที่กรองที่ไตก็ไปที่ปัสสาวะกลายเป็นน้ำปัสสาวะฉะนั้น ในช่วงกลางวันที่เรายืนที่เราทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเลือดมันก็ไหลเวียนจากส่วนต่างๆเข้าสู่หัวใจแล้วก็ ไหลเวียนไปที่ระบบทางเดินปัสสาวะไปกรองออกที่ไตก็ออกมาเป็นน้ำปัสสาวะเนาะกลางวันมันก็เกิดขึ้นกระบวนการแบบนี้กลางคืนมันก็เกิดเหมือนกันแต่ในผู้สูงอายุเนี่ยมันเกิดตอนกลางคืนเยอะกว่าปริมาณเลือดที่ไปที่ไตตอนกลางคืนเนี่ยเยอะกว่าเป็นเพราะว่าตอนกลางวัน เลือดที่อยู่ที่ขาเนี่ยมันย้อนกลับมาที่หัวใจยาก เพราะว่ามันต้องฝ่าแรงโน้มถ่วงขึ้นมาจริงๆคนทั่วไปมันฝ่าขึ้นมาได้เพราะว่าลิ้นของหลอดเลือดของเรายังดีอยู่มันฝ่าขึ้นมาได้แต่ผู้สูงอายุเนี่ยมันย้อนกลับขึ้นมาลำบากตอนกลางวันแต่ตอนกลางคืนเนี่ยเขานอนราบมันไหลมาได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเลือดที่จากขามันจะย้อนมาที่หัวใจมากขึ้นตอนกลางคืนแล้วก็ไปกรองออกมากตอนกลางคืนทำให้ตอนกลางคืนเขาชอบลุกมาปัสสาวะบ่อยๆเพราะว่าปริมาณเลือดมันไหลเวียนเยอะนั่นเองนะคะ อันที่2คือปัญหาที่ท่อกระเพาะปัสสาวะนะคะก็คือที่กระเพาะปัสสาวะตรงเนี้ย จริงๆแล้วถ้ามีน้ำปัสสาวะเต็มแล้วเราเข้าห้องน้ำมันควรจะบีบจนสุดๆเหมือนบีบฟองน้ำบีบจนสุดๆเพราะว่ากล้ามเนื้อตรงนี้มันจะทำงานได้ดีมันบีบได้ดีแต่ในผู้สูงอายุกล้ามเนื้อตรงนี้มันบีบได้น้อยเพราะฉะนั้น มันก็ ทำให้ มีน้ำปัสสาวะค้างอยู่ นะเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุจะรู้สึกว่าเหมือนกับยังฉี่ไม่สุดเพราะยังมีน้ำปัสสาวะค้างอยู่แต่ถามว่านั่งต่อมีอะไรออกมาไหมไม่มีเพราะว่ากระเพาะปัสสาวะมันบีบได้แค่นั้นมันบีบได้น้อยลงก็เรียกว่าภาวะกระเพาะปัสสาวะหย่อนยาน แล้วก็ อันดับ3ก็คือเวลาไอเวลาจามชอบมีปัสสาวะเล็ดเวลาเราไอมีปัสสาวะเล็ดไหมไม่มีนะแต่ผู้สูงอายุจะมีเพราะว่าทุกครั้งที่เขาไอจามปุ๊บไอหูรูดตรงนี้มันจะแอบเปิดนิดๆเปิดนิดๆทำให้น้ำปัสสาวะเนี่ยมันเล็ดออกมานะคะแต่ถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่วัยรุ่นเนี่ยจะไม่มีปัญหานี้เพราะว่าหูรูดตรงนี้มันยังทำงานได้ดีนะคะ ส่วนผู้ชายอย่างนี้มีเอ็กซ์ตร้าขึ้นมาอีกนิดนึงผู้ชายเนี่ยจะมีต่อมลูกหมาก ต่อมลูกหมากมันจะอยู่ใกล้ๆหูรูดกระเพาะปัสสาวะ ตอนเป็นวัยรุ่นจะยังไม่เห็นปัญหาแต่เมื่อเข้าสู่อายุประมาณ50ปีจะพบภาวะต่อมลูกหมากโต แล้วมันจะไปเบียดท่อปัสสาวะตรงนี้ ทำให้รู้สึกว่า ช่องท่อตรงนี้มันแคบลงเวลาเราปัสสาวะมันก็เลยเหมือนปัสสาวะไม่สุดนะมีปัสสาวะค้างอยู่เพราะว่าต่อมลูกหมากมันโตไปเบียดเอาไว้นั่นเองนะฉะนั้นผู้ชายอายุเกิน50ปีขึ้นไปมักจะมาด้วยปัญหาปัสสาวะค้างปัสสาวะฉี่ไม่สุดฉี่กระปริกกระปอยแบบนี้นะคะ ฉะนั้นวิธีการดูแลก็แนะนำว่าก็ฝึกบริหารกล้ามเนื้อที่ใช้ control กระเพาะปัสสาวะเนี่ยฝึกการขมิบกล้ามเนื้ออุ้มเชิงกรานนะผู้หญิงเนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้ทำนั่งนั่งทำแล้วก็ทำได้เพื่อให้ กล้ามเนื้อตรงนี้มันแข็งแรงช่วยควบคุมการปัสสาวะได้ดีนะแล้วก็ไม่อยากให้กลั้นปัสสาวะนะถ้าอยู่บ้านแนะนำว่าทุกๆ2ชั่วโมงก็ไปเข้าเลยไม่ปวดก็เข้าได้นะคะ เพราะว่าถ้าเรากลั้นไว้นานมันอาจจะมีการสะสมของของเสียแบคทีเรียทำให้เกิดการติดเชื้อได้เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าอยู่บ้านก็ไปเข้ากลั้นไม่ต้องกลั้นนะ แล้วก็อย่าดื่มเครื่องดื่มอะไรที่มันไปกระตุ้น ระบบปัสสาวะชากาแฟเนี่ยเป็นสารที่กระตุ้นทำให้ปัสสาวะเยอะนะคะดื่มน้ำมากเกินไปก็ทำให้ปัสสาวะเยอะเพราะฉะนั้นเรารู้ตัวว่าระบบนี้เราทำงานไม่ค่อยดีแล้วก็ดื่มน้ำพอสมควรแต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้ดื่มนะก็ดื่มน้ำตามสมควรนะคะ เบอร์10นะเป็นระบบต่อมไร้ท่อนะต่อมไร้ท่อเนี่ยมันเป็น ระบบที่ผลิตฮอร์โมนเนาะต่อมไร้ท่อมันมีอยู่หลายอวัยวะในร่างกายอันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูที่เด่นๆนะคะเช่นต่อมใต้สมอง จะมีการผลิตฮอร์โมนตัวหนึ่งทำให้เราอยากอาหาร ถ้าต่อมเนี่ยทำงานลดลงฮอร์โมนอยากอาหารก็น้อยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากกินอะไรเลยอันนี้ก็จะพบบ่อยในผู้สูงอายุ หรือต่อมไทรอยด์อยู่ตรงคอทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเมตาบอลิซึม บางคนมีไทรอยด์ฮอร์โมนเยอะเมตาบอลิซึมจะเกิดขึ้นรวดเร็วกินอะไรก็หิวกินอะไรก็แบบว่ากินปุ๊บเมตาบอลิซึมดีหิวบ่อยกินจุแต่ไม่อ้วนนะแต่ใครมีฮอร์โมนไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำก็คือจะตัวอ้วน เชื่องช้าอะไรแบบนี้การทำงานของร่างกายเชื่องช้าคิดช้าทำช้าไปหมดนะคะเพราะฉะนั้น ผู้สูงอายุบางคนก็มีปัญหาความเชื่องช้าจากไทรอยด์ฮอร์โมนที่มันน้อยก็ได้ นะที่ตับอ่อนมีการผลิตฮอร์โมนอินซูลินอันนี้ก็ช่วย ควบคุมการเอากลูโคสไปใช้นะถ้าใครมีปัญหาตับอ่อนผลิตอินซูลินได้น้อยก็ทำให้เกิดโรคเบาหวาน นะที่รังไข่ก็สร้างเอสโตรเจนเพราะฉะนั้นผู้หญิงวัยทองเอสโตรเจนลดลงก็มีปัญหาการเปลี่ยนแปลงของวัยทองต่างๆที่เราได้เรียนไปในหัวข้อ 9.1 นะ ส่วนเพศชายนะก็ การหลั่งพวกฮอร์โมนเพศเนี่ยลดลงนะคะก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทาง ระบบสืบพันธุ์เพศชายเนาะ ดังนั้นอันนี้คือสรุปการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คืออวัยวะเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงสภาพไปนะ ทำให้ เช่นผู้หญิงเนี่ยมีเต้านมหย่อนคล้อยนะคะอวัยวะเพศเหี่ยวเกิดอาการช่องคลอดบางไม่มีน้ำหล่อลื่นเพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็อาจจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตนะผู้หญิงบางคนเนี่ยที่เข้าสู่วัยทองวัยสูงอายุและยังมีเพศสัมพันธ์อยู่ก็เกิดอาการเจ็บแสบเพราะฉะนั้นจำเป็นก็ต้องใช้พวกเจลหล่อลื่นมาช่วยนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีปัญหาการตอบสนองทางเพศลดลงอันนี้ก็เป็นปกติตามลักษณะของฮอร์โมนที่มันน้อยลงนะเพศชายก็เหมือนกันก็มีอวัยวะเพศไม่แข็งตัวจากการหลั่งเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนเพศที่มันน้อยลงนะแล้วก็ต่อมลูกหมากที่โตไปเบียดบังท่อปัสสาวะนะคะความต้องการทางเพศลดลงอสุจิลดลงเหล่านี้ก็คือเป็นปัญหาทางเพศซึ่งก็พอจะแก้ไขได้เนาะอย่างผู้หญิงเนี่ยก็แก้ไขด้วยการใช้ ฮอร์โมนทดแทน ใช้ สารหล่อลื่นผู้ชายเนี่ยก็อาจจะให้ฮอร์โมนทดแทนหรือว่าใช้ยาช่วยกระตุ้นการแข็งตัวของอวัยวะเพศอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็การดูแลระบบต่อมไร้ท่อและระบบสืบพันธุ์มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นภายในร่างกายเรานะคะดังนั้นเราอาจจะสังเกตไม่ชัดนะเพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือให้ไปตรวจร่างกายประจำปีเพื่อไปคัดกรองว่ามีความผิดปกติอะไรไหมมีความเสี่ยงอะไรไหมจะได้แก้ไขให้ถูกต้องนะ ทีนี้อันนี้หน้าสุดท้ายคือเอกสารอ้างอิงนะ ทีนี้ไอใน LMS อะค่ะอาจารย์ได้แปะเอกสารชิ้นที่ 2 เอาไว้ให้นะคะ เอกสารนี้มันเป็นคู่มือสำหรับประชาชนให้รู้เข้าใจวัยสูงอายุ ในเอกสารนี้มันจะมีหลาย part นะ part หลังๆจะเป็นพูดเรื่องนโยบายผู้สูงอายุ ซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะไม่อัปเดต แต่ข้างหน้าเนี่ยจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงสรีรวิทยา เพราะฉะนั้นนักศึกษาไปอ่านทบทวนได้จากตรงนั้นนะ เนื้อหาในสไลด์เนี่ยก็เอามาจากตรงนั้นเป็นส่วนใหญ่นะคะ ฉะนั้นไปอ่านได้ในช่วงประมาณ 20 กว่าหน้าแรกเนาะ